สลับไปดูที่เกาหลีใต้กันหน่อยนะคะ หลังจากที่เผชิญหิมะตกหนักมา สอง วันติดกันค่ะ ล่าสุดมีรายงานตัวเลขผู้เสียชีวิตอยู่ที่ ห้า คนแล้วนะคะ และนอกจากเกาหลีใต้ ฝั่งของเกาหลีเหนือนะคะ มีรายงานบอกว่าที่กรุงเปียงยางรวมไปถึงอีกหลาย ๆ พื้นที่เผชิญกับหิมะตกหนักเช่นเดียวกัน บางจุดค่ะ บอกว่าหิมะตกเป็นปริมาณที่เยอะมาก ๆ นะคะ วัดความหนาได้มากกว่า สี่สิบ เซนติเมตร ลงไปดูทั้งสองพื้นที่เลยนะคะ เริ่มจากเกาหลีใต้กันก่อน สำนักข่าวยอนฮับค่ะ รายงานว่ามีผู้เสียชีวิต ห้า คน โดยเหตุการณ์เสียชีวิตเนี่ยเกิดขึ้นในจังหวัดคยองกีที่ติดกับกรุงโซล พบว่า สี่ คนเสียชีวิตเพราะการพังถล่มของสิ่งปลูกสร้างที่รับน้ำหนักไม่ไหว ส่วนอีกหนึ่งคนเสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนถนน หลังจากรถบัสคันหนึ่งเสียหลักพุ่งลงข้างทาง เนื่องจากความลื่นของสภาพถนนที่มีน้ำแข็งปกคลุมค่ะ นอกจากนี้นะคะ หิมะที่ตกหนักอย่างต่อเนื่องยังส่งผลกระทบเป็นวงกว้างต่อการเดินทาง ทางเว็บไซต์ติดตามเที่ยวบินอย่าง Flight Radar ยี่สิบสี่ รายงานว่าสนามบินอินชอนของกรุงโซลได้รับผลกระทบที่หนักที่สุด ผู้โดยสารต้องเผชิญกับความล่าช้า เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณ สอง ชั่วโมงค่ะ ขณะที่เที่ยวบิน สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ดีเลย์อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกยกเลิกในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน หรือว่าเมื่อวานนี้ เช่นเดียวกับรถไฟนะคะ มีความล่าช้าเหมือนกัน ส่วนโรงเรียนในจังหวัดคยองกี ซึ่งอยู่ติดกับโซล ได้รับอนุญาตให้หยุดการเรียนการสอนในวันนี้ถ้าจำเป็น ส่วนเกาหลีเหนือนะคะ อยู่ในสภาพที่ไม่ได้แตกต่างกันมากค่ะ สำนักข่าวทางการเปิดเผยว่าเขตคังนำเป็นจุดที่มีหิมะตกลงมามากที่สุดในกรุงเปียงยาง โดยวัดความหนาได้ถึง ยี่สิบหก เซนติเมตร ระหว่างวันพุธแล้วก็พฤหัสบดี แต่ก็ยังมีอีกหลายจังหวัดนะคะที่หิมะตกเป็นปริมาณหนากว่า สี่สิบ เซนติเมตร อย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญก็ตั้งข้อสังเกตค่ะว่าหิมะที่ตกลงมาในเกาหลีเหนือตั้งแต่วันพุธเป็นเพียงหิมะระลอกแรกของปีนี้ ซึ่งถือว่าล่าช้ากว่าปกติ เนื่องจากหลาย ๆ ปี ทางเกาหลีเหนือเนี่ยเขาจะเริ่มมีหิมะตกนะคะ ตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกายนตั้งแต่ช่วงต้นเดือนแล้ว โดยหิมะที่ตกหนักผิดปกติของเดือนพฤศจิกายนก็เกิดจากอุณหภูมิของน้ำทะเลทางตะวันตกของคาบสมุทรเกาหลีอุ่นกว่าปกติ ซึ่งปะทะกับกระแสลมเย็นค่ะ